ยายอยู่กับผู้ใด
ฮะ
อยู่กับผู้ใด
อยู่กับลูกสาวลูกเขย
สาวลูกเขย เพิ่นไปเฮ็ดงานบ่ครับ
เฮ็ดอยู่ตลอด
ฮะ
เฮ็ดตลอดผัวน่ะเมียมันก็
อ๋อเฮ็ดตลอด
ไปเฮ็ดหนักแล้วมันก็เลยลาออกบัดนี้มา ลาออกก็ไปสมัครไสเขาว่าวันมันแก่แล้ว
ครับ อ๋ออายุหลายแล้ว
เออ
ก็เลยอยู่บ้านซื่อๆบ่ที่นี่
เป็นแม่บ้านนี่
อ๋อเป็นแม่บ้าน
แม่บ้านนั่น โรงงานหยัง
อ๋อ
บ่แม่นพร้อมโรงงาน
อืม
โรงบาลโรงงานคลินิกแหม
โอ้โรง โอ้โรงพยาบาลกรุงเทพนี่บ่ครับ
เขาไม่
โอ้ อ๋อ เอาแล้วบ่มีหลานให้เลี้ยงบ่ครับเฮ็ดจั่งใด
ไป
คือเขาไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โอ้ไปโรงเรียน
หลานสองคน
อ๋อ
ไอ้ใหญ่
แถวนี้มีคนเว้ามีคนย่างหาเล่นนำบ่ครับ
สี่ไอ้น้อยม.5 ม.6 สัก2 ปีก็หนีดอกอันนี้ก็ได้ เขาสร้างเรือนไปแล้ว
โอ้
เฮ็ดบ่ทันแล้วเอิ้น
สิขายต่อจั่งซี้บ่ครับ
เมียบ้าน
ขายต่อไปกลับไปอยู่บ้าน
โคราช มันอยู่โดนน่ะมันจากเมีย
อืม เฮ็ดงานอยู่นี่โดนแล้ว บ่สู้บ้านเราดอกเนาะแม่นบ่ครับ บ่สู้บ้านนอกดอกเนาะ
บ้านนอกโคราชพู้นแหล้วขาย ให้ว่าขายตลอดอยู่หมดดอง
อืม
ข้าวโพด ไปสัมภปีบักฮุ่งบัก ผักให้ว่าผักเขาน่ะ
ยายอายุเท่าใดแล้วนี่ครับ
ฮะ
ยายอายุเท่าใดแล้ว
90
90
อ่า
ป๊าด
90 เลยลูก
ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงยังย่างเล่นได้อยู่นี่90ปี โอ้โห
แข็งแรงอยู่นะ
อายุยืนบักคักเดะนี่ เรายังย่างได้เรายังเว้ารู้เรื่องยังจำคำเว้าได้นี่
รุ่นเดียวกันก็ไปเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้ว
อืม
อืม
คิดฮอดบ้านบ่อยากกลับไปบ้านบ่
ฮะ
อยากกลับไปบ้านบ่จ้ะ
กลับไปก็ไปสายพ่อกันพ่อเบิดแล้วลูก ไผมันก็บ่เป็นตาอยู่นำเด้ลูกไผ
อ๋อ
อืม
ผู้มันดีก็สิดีอยู่มันโดนมาแล้วสองไผแล้ว
สองไพ่แล้ว
เก็ดไผ
อืมผู้ดีก็ดีแม่นบ่ครับ
เออ
ส่วนมากมันสิบ่ค่อยดีแม่นบ่
บ่
<laughs> ส่วนมากสิบ่ค่อยดีแหล้วเนาะโอ้
อันนี้ลูกสาวบ่
ลูกสาว
อ๋อ
สองหลา
โอ้ลูกสาวหล้า
สุดท้าย
โอ้
ผู้แปด
มีลูกจักคนเหรอครับ แปดคน
แปดคนตายแล้วอ้ายใหญ่เสียแล้วแม่ขึ้นไป
อ๋อ
เฮ็ดบุญลงมา
แปดคน โอ้อายุยืนได้90แล้ว